สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ฮานอยที่รักทุกท่านครับพี่น้อง เอฟ ซี พอพารวยครับ พบกันเช่นเคยในทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลพื้นบ้านครับไปปัจจุบันทั้งฮานอยลาวพัฒนา รวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์เนาะ พบกันในรอบของวันอังคารยี่สิบเจ็ด ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแม่ ยี่สิบเจ็ดแล้วเนาะยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบแม่สามสิบเอ็ดจะสิ้นปีแล้วเนาะ ปีหกห้าจะจากไปมาดูซิว่าใครจึงจะปังปิดท้ายปีกันเนาะ ก็จบแนวทาง ยี่สิบเจ็ด เรามาดูวันจันทร์ยี่สิบหกแห่งกระปังทั้งสี่ร้อยเหล่าครับ เฉพาะกิจครับ เก้าเจ็ดสี่ ล่าง สองหก พิเศษ ห้าศูนย์สาม ล่าง ศูนย์ศูนย์ ปกติครับ สี่ศูนย์ศูนย์ ล่าง หนึ่งหก ปิดท้าย วี พี สองแปดแปด ล่าง สี่แปด พอได้เบิ้ลมันก็เบิ้ลกระหน่ำซัมเมอร์เบิ้ลเนาะ แม่ ศูนย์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  วาซาน ปิดท้ายด้วย แปดแปด อีกวาซาน จม เจ็ดเจ็ดสามสาม เก้าเก้าสี่สี่ จมเหมือนเดิมอีกแล้ว อ้าวก็ต้องขออภัยสายเบิ้ลเนาะ ในสิ่งอื่นใดเจาะพิฆาตก็ ปังอยู่ครับ วินก็ยังมาอยู่เนาะ เก้าเจ็ดสี่ แม่มาดูได้ เจ็ดสี่หกสองสองหกเนาะ ศูนย์สามสามศูนย์ และ หนึ่งหกหนึ่ง ยังปังยังไปรอดเนาะ ก็ตามแต่พอดีนะครับหวยเบี้ยวใครไม่หลุดต้องขออภัยซ้าย รูดด้วยช่วงนี้เด่นสวิงมากๆเนาะ ปิดท้ายสองทุ่มสับฝั่งของเราห้าห้าแปดสองเลขไหลเนาะจับวางให้ วางสองแปดห้าหนึ่งครับมาเลยครับ ห้าเจ็ดเก้าสี่ห้าวาซานสี่ห้า แหมจับผิดชีวิตเปลี่ยนเลยอ้าวสี่ตัวก็สี่ห้าเจ็ดเก้า ขอแสดงความยินดีกับคนที่ปังเนาะสำหรับสี่หน่อยและลาวในรอบวันจันทร์ยี่สิบหก ยังไงก็ตามแต่พอดีหวยมีครับพี่ทุกครับ มาดูแนวทางสี่นอยมัดรวมหนึ่งครับสุดจบพิฆาตสี่นอยในรอบของวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มาดูซิว่าใครจะเป็นเศรษฐีคนใหม่ต้อนรับปีใหม่เนาะ ปีหกหกจะมาแล้วอ้าวอะไรก็เป็นไปได้นะครับ เด่นเบิ้ลเก้าเก้าหนึ่งหนึ่ง ในตารางให้ไว้อย่างนี้นะครับ อะไรก็เป็นไปได้นะฮานอยอย่างเมื่อวานยังศูนย์ศูนย์สองรอบแล้วปิดท้ายด้วยแปดแปดเนาะอะไรก็เป็นไปได้คาดเดาไม่ได้ครับ ฮานอยไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้นะครับ เด่นรอบก็ ไม่ดีมาหลายวันแต่วันนี้ ไม่แน่ครับปังแน่นอนก็ห้ามเผลอห้ามพลาดสลับรอบเนาะ ตัวที่ชื่นชอบก็ติ๊กให้เน้นให้หมดแล้วเนาะทั้งในตารางนอกตารางก็ดีนะครับ ชอบในตารางตามในตารางชอบเอ้ยชอบนอกตารางตามนอกตารางชอบในตารางตามในตารางหรือชอบทั้งสองชุด ก็นำเด่น วันประกบกับเด่นรอบยังไงก็เห็นกับปังเนาะสองเก้าหกแปดวิ่งรัวเด่นวันแน่นอนครับสามสามสี่สี่ติดไว้ห้อยไว้เสีย ไม่เสียหายครับได้ตังค์ด้วยต่างหากเนาะอ้าว ยังไงก็ใช้ดูมินิกอง เอฟ ซี นะครับนำไปใช้ในรอบที่ชอบในวันอังคารนี้นะครับ เย็นย่ำเรามาแห่งปังมารวยต้อนรับปีใหม่กันเนาะ แนวทางไทย ออมสินนะครับวันศุกร์ที่สามสิบธันวาเนาะ ถ้าเปลี่ยนวันออกถ้าไม่ใช่ออกวันสามสิบก็เปลี่ยนแค่วันเนาะแต่ให้แนวทางนี้ไว้นะครับ ห้ามพลาดแล้วครับ ชอบทุกตัวนะครับเน้นให้ทุกตัวเลย <laughs> ชุดสามตัวให้สี่ชุดเนาะอ้าว ไม่ว่าจะเป็นออมสินหรือไทย ก็ ลองดูครับชื่นชอบตัวไหนก็หยิบไปใช้งานก่อนที่มันจะอั้นจะเอื้อนกันเบอร์ปริมาณเนาะอ้าวยังไงก็ ฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับรัฐไทยและออมสินเนาะนำไปธกสด้วยก็ได้ไม่เป็นไรครับ ขอให้ถูกหวยรวยเงินทั้งสี่ นอยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่กดไลค์นะครับดูแนวทางแล้วก็ รบกวนขอแรงกดไลค์ให้แอดมินเป็นกำลังใจนำเด้อครับอ้าวถูกหวยรับปีใหม่รวยๆทุกท่านสวัสดีครับ